โหตาย เฮ้ยแต่เยอะบ่ เดี๋ยวไปไปดูดีกว่า จุงกระครับผมสวัสดีทุกคนครับวันนี้เรามาหาปลานี่มากับพี่เคยผมครับ แล้วก็อุสวน วันนี้เราจะมาอันนี้ก็เอิ้นอย่างลากปลาบ่
โอ้ยส่อนปลา
ส่อนปลา <laughs> คราวที่แล้วได้หลายบ่
ได้เครื่องถัง
โอ้โหคราวที่แล้วได้ครึ่งถังครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะเป็นยังไงครับผม ดูกันเลยครับ
อุ้ยหอนตะวัน
ลงไปแล้วครับ ลงไปแล้วลงไปแล้ว
เร็ว โอ้ย ทันขาเลย
เดี๋ยวเราลงไปดูด้วย โอ้ โห เยอะขนาดนั้นเลยวะ โอ้น้ำอย่างรอดเลย
ดูอะไร
โอ้โห
ดูอะไรเมื่อกี้นะ มันแห้งมาถึง อุยมันแห้งมาถึง
โอ้โหมาแล้วครับ
เอาละทางมานำ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอ้โหปลาซิวตัวเบลอเลยครับ
เอิร์ดเอิร์ดถังมาเอิร์ด อ่า
กลุ่มแรกได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะช่วยอันนี้นะ
เดี๋ยวนะฮะ
โอ้โหมาแล้วครับ
อย่าไปจับ
โอ้อือ
ให้เจ้าอาบน้ำเอง
เอาเบาลองมึงน่ะแกงไฟมัน
เอออ่ะ
มันจับ
ไปเลยครับ โอ้โหปลาซิวกระโดดโอ้โหเหยียบโดนปลาด้วยบอง โอ้โหมันต้องใช้แรงต้านเยอะนะ
โอ้ยมันใครอ่ะกูแดง มันหลามยาวไปหมดเลย
โอ้ เขาจะถอดแหเหรอ ได้ไหม
แต่ว่าโอ้โห มันคือมันคือช่วงจะปลายปลายมึง ก็มันตุ้ม
เออได้อยู่ว่าอยู่
ตอนนี้ตอนนี้เขาไล่ป่าอยู่เนี่ย ขึ้นไป
โอ้เจ๋วเลย
เราบอกกันอยู่
ไหล ข้างงาใหม่เมื่อกี้มันเขาเข้าอะไร
ว่ามันติด ติดไม้ตัวนี้ครับ
เอิร์ดมันนี่เอิร์ด
เดี๋ยว
มึงไปน้ำไปเรื่อยมึงดูมันไม่ได้ดอก
อันตรายเนาะ
ไล่สายน้ำคนเดียว
ได้อยู่ มา เอานี่แหละ โอ้ ปลาอะไรน่ะ โอ้โหดีจับได้ โอ้โหนึกว่าปลาหมอ เฮ้ย
วิธีวิธีจับมันเป็นแน่น โอ้ยคือเป็นปลาบักเอิดไม่ไปกวนเขา มันจะหลุด
อ่าได้อยู่ได้อยู่ ปลาขาวตัวใหญ่
ก็จะเพิ่งจับปลาเขา
อุทน
ช่วงมันไปหาปลาไหล
อุทนเลย โอ้ย มาอุ้ยปลา
ปลาไหลเหยียบถึงปลาตัวหลายตัว ขี้ตมโคตรลึกเลย ขี้ตมไหล เออทิ้งปลาทั้งขุมเนี่ย
เออทางคือความสอนยากอยู่
เล่นน้ำเฉยเลย ย้ายหมายครับตอนนี้ ปลามันรู้อันนี้แหละ ไม่ค่อยมีอันนี้แล้วครับผม ย้ายหมายครับ ไปดูกันว่า โอ้ โหหางมันนึกว่าปลา
มันเหมือนเลย
นั่นน่ะโซนใส่ เป็นปลาไหล ตึงวะ โอ้ โอ้เชือกสารพูดหำ เชือกเบ็ดสารพูด
แล้วขอปลาซิวหน่อยตอนตอนนั้น
ต้องใช้ดอกเชือกมันสารพูดปติดง่ายดอก ระยะกลืนมันยังบ่มี
ไม่ใช่
โอ้ โห เล็กเกิน เอาเล็กกินกระวน อันตราย นี่ครับผม เคยบอกว่ามีรูปลาไหลรูใหญ่ครับตรงมี โอ้นี่ตรงกอไผ่นี่ครับผม ข้างหน้าเดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน เข้าไปดูครับ โอ้โหโหตาย เฮ้ย ไปเยอะบอก ดูไปไปดูดิวัน มันคือคือแต่ละไม้นี่ น้ำมันตื้นมั้งเนาะ ตัวน้อย ตัวน้อยจะหลายบ่ โอ้ โอ้นอมอยู่เด้นี่
สนมสนมไหน ไหนออก ออกมึงอะมือออก
โอ้ปลาเยอะนะเนี่ยปลาซิวเนี่ย โอ้ ได้อยู่นะได้อยู่นะโอ้ ไอตัวนั้นเลยกำลังสนุกเลย
เฮ้ย เอิร์ดเร็ว
เนี่ย
โอ้ โอ้ย รอบเดียวได้หมกเลยนะนี่ โอ้
ตันมาต้นตันมา ถึงตัวมันจะแซ่บอ่ะ
ตอนเช้า
อาหารเย็นอาหารเย็นวันนี้
ข้าวมื้อแรงครับ
เก็บใบไม้ออกด้วยนะเอิร์ด
ไปออกน้ำ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ปลาที่ได้ครับโหดูครับ ดูเยอะอยู่นะ นี่ฮะแล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นปลาตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ มีปลาช่อนด้วยปลาหมอ ปลาตองนะครับผมปลาโลด ปลาขาวนะครับโอ้โหนี่ว่าโอเคอยู่ มีม่วงอีก <laughs> มีครบเลยโอเคครับผม ก็สามหลังไม่กินเลยครับผมมันมีเวลาน้อยแต่อย่างน้อยประมาณสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงครับ มันไม่น้อยนะผมไม่ดีก็ใส่ทั้งคืนไปเลยแต่ว่า ผมต้องไป พาลูกสาวไปในเมืองอีก วันเจ็ดสิบแปดสิบโลครับเฉพาะขาไปนะไปกลับก็เกือบสองร้อยโล พาลูกไปหาหมอครับ แล้วเดี๋ยว ไปดูว่าพี่เคยผมจะรังสรรค์เมนูอะไรนะครับ ไป ไปกัน มาถึงบ้านแล้วพี่น้องผมไป หาหมอมาขี่รถประมาณสองชั่วโมงกว่าเพิ่งถึงครับ
นี่ปลาตอนเมื่อวันเนี่ยปลาเนี่ย
ไหนปลาซิว
ปลาซิว
ปลาซิวพันกว่าตัวเหลือแค่เนี้ยอืมพี่เจมกินมาแล้วเหรอ
แบ่งไปพอด้วย
เดี๋ยวไปดูเสร็จ
ทางมันมืดอ่ะ
อืม
มันไม่มีไฟอ่ะ เราต้อง สังเกต
เสร็จปะ
แซ่บเนาะโอ้ตัวเบอร์
มือ
สดน้ำมึง โอ้ยปลาหัวแข็งกูเยอะใกล้
เอ เอส เอ็ม อาร์
แซ่บน้ำมันหมอ
ยายน้ำไม่ได้ซื้อยาหมอมานะ
ขึ้นมาทำไม
ยายน้ำไม่อยากรักษาตัวเอง
ติดลบเดี๋ยวติดลบ
รักษาอะไร
จ่ายค่าเน็ตก่อนเดี๋ยวติดลบ
เป็นอะไรรักษาตัวเอง
รักษาตอนไหนก็ได้นั่งอ่ะ
ใส่กระโปรงยาวๆเอา
ใส่กระโปรง
เนาะตอนแต่งงานไง
เรื่องอะไรจะใส่กระโปรง
แต่ก็ถึง
อืมบอก
ผมไม่เป็น
โคตรมันเลย ในป่า
จะใส่มาถึงอะไรก็
อือหือ
เดี๋ยวน้องเห็นจะตะลึง
อร่อยครับผม
เออเห็นอะไรจะโอ้โหคืองามเทพไม่เคยพบเคยพ่อมาก่อนคนรายงามเทพแบบมุดแล้วนะ
บอกดิ
มันมีใครงามเท่าก็ออมแล้ว
มันดับแล้วนะ แบบมุดหรือเปล่า
ยังโอ้
นึกว่าแบบมุด
ไม่ กินแจงมาซิว
โหเจ้าที่เขาเขาแซ่บปะ
แซ่บขนาดนี้
ฮะ อะไรนะ
แจ่ว
เดี๋ยวประเด็ก
กินแต่น้ำพริกนี่นะ
กินของลูก
อะไรกินของโลก
ลูกเป็นคนทำ
เอาฝีมือลูกทำ
ใช่
โอ้
หัวทำก็ถึง
โหทำมาแซ่บป่ะ
หัวเห็ดว่า
เบา
รู้
แซ่บ
อืม
แต่แซ่บแซ่บได้เลย
แล้วเอ็มลอยฟ้าเปิดไปไหนอ่ะ
เบิด
หมดละ
ว่าฝาหลวม
กลับมาเหนื่อยๆครับโอเคถือว่าแซ่บอยู่น้อง สนอมสนอม
แต่ก็ไปเห็นเอง
ปลาซิวอ้าว อืม
ก็ชื่อร่อน
จังไง
ปลาซิวรอดนะ
ไปครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
ปลาซิวรอดนะ